ไอ้ที่เห็นนี่พ่อปลูกอะไรเนี่ย
ปลูกแตงกวา
แล้วกว่ามันจะเก็บผลผลิตได้อย่างเงี้ยใช้เวลาเวลานานไหม
ใช้เวลาแค่สามสิบห้าวัน
เนี่ยผมเห็นมันมีดอกเงี้ยอันนี้พ่อต้องฉีดอะไรเพิ่มเติมไหม
ผมก็ฉีดฮอร์โมนผสมกันไอเอฟอสกับไปแกมมาทู
แล้วมันฉีดมันแล้วเนี่ยมันมันได้ผลดีไหม
ได้ผลดีจากเคยได้ห้าร้อยโลอย่างเงี้ยต่อไร่ถ้าใช้มาก็เราก็เพิ่มเป็น เกือบตัน
เกือบตันเลยนะ
ต่อต่อไร่พวกแตงกวานี่ชอบน้ำลดถ้าลดลดเช้าเย็นเนี้ย
ครับ
ผลผลิตก็ขึ้นเท่าตัวเลยเก็บทุกวัน
เนาะได้ตังค์เร็ว
เออได้ตังเร็วด้วยปลูกสามห้าวันแล้วก็เก็บสามห้าวัน ลูกนี้ก็ราวคืนหนึ่งก็เก็บได้นี่
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมพงพันธ์ผักไหม อยู่ คลองสี่ปทุมธานี
อ๋อปทุมแล้วเนี่ยนะ
ครับผม
ไอ้ที่เห็นนี่พ่อปลูกอะไรเนี่ย
ปลูกแตงกวา
เหรอเริ่มแรกเลยพ่อใช้เมล็ดพันธุ์ของอะไร
เมล็ดพันธุ์ของสอนแดง
แล้วมันดียังไงอะ
ก็งอกดีด้วยแล้วก็ผลดก
แล้วเราแล้วเราเริ่มเพาะมันยังไงพ่อถึงเอากว่าจะลงดินมาปลูกได้เนี่ย
ก็ธรรมดาของเราเนี่ยครับเอาดินใส่ถาดแล้วก็เอาเม็ดใส่แล้วก็สามวันก็งอกแล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ลงดินได้ครับ
อ๋อเราใส่ถาดไอ้ถาดดำๆมานะสามเม็ด
หลุมหลุมละสามเม็ด
เห็นนู่นสามเม็ดอ๋อพองอกเสร็จแล้วทำไงลงดิน
ก็ไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็เราก็ลงดินได้
อ๋อแล้วระยะห่างมันอะมันควรจะห่างเท่าไหร่
แล้วระยะห่างก็เกือบเม็ดหนึ่งเม็ดละสาม
อ๋อ
เม็ดหนึ่งก็หลุมละสามเม็ดเชื้อราก็ฉีดกับเอ็มฟอสผสมกัน
ไอ้อะไร เอฟอส เนี่ยนะ
เอฟอสเนี่ย
อ๋อ
ก็ผสมกันก็เชื้อรายี่สิบซีซีก็น้ำยี่สิบลิตรก็เอฟอสก็ยี่สิบซีซีเหมือนกัน
อ๋อผสมรวมกันแล้วก็ฉีดป้องกันเชื้อรา
ป้องกันเชื้อรา
แล้วมันฉีดฉีดยังไงพ่ออ๋ออาทิตย์ละครั้งอาทิตย์
อาทิตย์ละครั้ง ฉีดสามสามเที่ยวก็พอแล้วครับ
อ๋อฉีดช่วงไหนอะพ่อ
ฉีดช่วงเช้า
ช่วงเช้า
ช่วงเช้า
อืมแล้วกว่ามันจะเก็บผลผลิตได้อย่างเงี้ย
ก็ใช้เวลาแค่สามสิบห้าวัน
ใช้เวลาเวลานานไหม แล้ว พ่อมารู้จักตัว เอฟอส นี่ได้ไง
ก็อยู่ดูในเฟซ
อยู่ในเฟซเนี่ยนะ
ดูในเฟซก็สั่งมาฉีด
อ๋อลองมาฉีดดูก่อน
เราลองมาฉีด ลองฉีดก็ได้ผลดีครับ
อืม เหรอ เห็นผลเลย
เห็นผลก็เลยใช้มาเรื่อยๆ
อืม ก่อนที่พ่อจะรู้จัก เอฟอส เนี่ย มันแตกต่างกันไหมก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยมันมันมันแตกต่างกันไหม
มันก็แตกต่างครับไอ้ฟอสนี้มันจะช่วยต้นช่วยดอกออกเร็วด้วย
อืม อืม
เออมันจะได้ผลเร็วผลผลิตเร็วแล้วใช้ตัวนี้แล้วดกดีครับ
เนี่ยผมเห็นมันมีดอกเนี้ยอันนี้พ่อต้องฉีดอะไรเพิ่มเติมไหม
ผมก็ฉีดฮอร์โมนผสมกันไอ้เอฟอสกับไปแกมมาทู มัน
อ๋อ
มันก็ได้ได้ผลผลผลิตดี
เหรอเอาแล้ว
ดีกว่าตัวเดิม
แล้วพ่อผมเนี้ยแล้วผมถ้าผมจะผสมยังไงอะถ้าผมออกดอกเงี้ยถ้าปลูกอะ
ก็ผสมอย่างละยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
แล้วมันฉีดมันแล้วเนี่ย มันมันได้ผลดีไหม
ได้ผลดีจากเคยได้ห้าร้อยโลอย่างเงี้ยต่อไร่แล้วก็กลับ
ก่อนก่อนใช้อะนะ
ก่อนใช้
อ๋อ
ถ้าใช้มาก็เราก็เพิ่มเป็น เกือบตัน
เกือบตันเลยนะโอ้แล้วไอ้แตงกวาเนี่ยเพราะมันมีโรคไหมมันมีแบบศัตรูพืชไหมผมเห็นไอ้เต่าทองมันบินบินนี่มันคืออะไรมันมันมาช่วยผสมเกสร
ต่อต่อไร่ แตงกวานี่ปลูกง่าย
อืม
มันมีอย่างมากแล้วก็เต่าทองแค่นั้นเราก็ป้องกันไม่ยาก
อ๋อเอาแล้วเต่าทองมันมาทำอะไรพ่อ
เต่าทองมันมาจะกินกัดดอกพวกกัดดอกกัดลูกมันเหมือนกัน
อ๋อกัดดอกกัดลูกเหมือนกันเอาแล้วไอ้
ทำให้มันเป็นรอย
เป็นรอย
ไม่สวย
ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นรูๆนี่มันคืออะไร ที่ใบมันเป็นรูๆอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เป็นเชื้อราธรรมชาติของมันครับตามอายุของมันอายุขัยของมัน
อืม
ตอนใหม่ๆเราฉีดแล้วป้องกันดีไม่ไม่เป็นไร
อ๋อเอาแล้วศัตรูพืชมันมีอย่างอื่นไหมนกหนูมากวนไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเมื่อ
อ๋อนกหนูไม่มีกวนเหมือนอย่างอื่นนะ
ฉีดป้องกันนะก็เต่าทองพวกแตงกวาเนี้ย
เต่าทอง ผมอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งพอเราผลิตผลผลิตอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย เราทำตลาดยังไง
ทำตลาดก็พ่อค้ากลางมารับ
เขามารับ
มารับถึงที่
เขาให้ราคาดีไหม
ก็อยู่ที่ช่วงมันเหมือนกันราคาดี
เออแล้วแล้วช่วงไหนที่แตงกวามันราคาดีสุดหรอ
ก็ช่วงนี้แหละครับอากาศ
ช่วงนี้นะช่วงนี้เนี่ยนะ
อ่าช่วงหน้าร้อน
หน้าร้อนอ๋อ
อ่าหน้าร้อนมันดี
เอาแล้วถ้าผมไม่มีร่องอย่างเงี้ยผมผมปลูกกับดินธรรมดาได้ไหม
ได้ก็เอาไว้นั่นอ่ะไอใช้น้ำก๊อกเอา
อ๋อเปิดน้ำก๊อกเอา
เปิดน้ำก๊อกเอาได้
แล้วแล้วข้อดีของการยกร่องนี้มันมันดียังไงพ่อ
ง่ายคือเราพวกแตงกวานี่ชอบน้ำ
อ๋อแตงกวาชอบน้ำ
อืม ใช่เราลดถ้าเราลดเช้าเย็นเนี้ย
ครับ
ผลผลิตก็ขึ้นเท่าตัวเลย
อ๋อมันชอบน้ำเงี้ยนะ
ชอบน้ำ
แล้วไอ้รดน้ำนี่มันต้องรดจำเป็นไหมที่มันต้องรดทั้งต้นเลยหรือว่ารดแค่รากช่วงข้างล่างอย่างเดียว
ไม่แต่แล้วเราช่วงล่างอย่างเดียวเพราะถ้าเป็นรถทั้งหมดเนี่ยเชื้อรามันจะขึ้นง่าย
อ๋ออันนี้คือเรารดแต่ข้างล่างนะถ้ารดทั้งใบทั้งต้นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เชื้อราเนาะ
เชื้อรา
อ๋ออันนี้เป็นความรู้เลยนะเนี่ย
มันพวกช่วงนั้นปุ๊บเราลดสูงเนี่ยเชื้อรามันจะขึ้นเร็วง่ายแต่ลดแค่นี้ก็เชื้อราก็จะขึ้นเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ เนี่ยเนี่ยพ่อลูกใหญ่ๆเงี้ยเดี๋ยวพ่อพ่อสอนผมเก็บหน่อยดิเดี๋ยวเราจอดเรือเดี๋ยวพ่อสอนผมเก็บหน่อยดิว่าเก็บยังไงแตงกวาเออดูยังไงว่าไหนเก็บได้ยังไงไหนๆก็สอนวิธีปลูกแล้วจนถึงขั้นตอนวิธีการเก็บแล้วงั้นเดี๋ยวสอนเก็บด้วย
ง่าย
อันนี้เนาะ
ประมาณนี้เก็บได้
ก็เด็ดขั้วมันมาเลยเนี่ยนะ คือตั้งแต่ผลผลิตครั้งแรกปุ๊บก็นับหนึ่งเลยใช่ไหม
อ่านับหนึ่ง
อ่ะพ่อครับตอนนี้พ่อสอนผมปลูกแล้วตอนนี้พ่อสอนผมเก็บ ผมจะดูยังไงว่าเก็บได้
ก็ดูรุ่นรุ่นนี้ครับถ้าเป็นแตงกวาก็รุ่นนี้เก็บได้เลย
อ๋อประมาณนี้เนาะก็เด็ด
อ่าประมาณเนี้ยเก็บได้
ก็เด็ดขั้วมันมาเลยเนี่ยนะ
อ่าเด็ดเด็ดขั้วมาเลยเงี้ยถ้ารุ่นแตงกวาก็รุ่นรุ่นเนี้ยถ้าถ้ารุ่นนี้ก็คอยอีกวันหนึ่ง
อ๋อ
วันหนึ่ง
อืมอีกวันหนึ่งถึงเก็บได้
เอ่อวันหนึ่งที่จะเก็บได้จะช่วงนั้นก็จะรุ่นรุ่นนี้
อืม
อ่ารุ่นรุ่นเนี้ยรุ่นเก็บได้
อ่าฮะ เก็บได้
ถ้ารุ่นรุ่นเนี้ย เก็บแต่เก็บเก็บเก็บรุ่นนี้กำลังพอดี
อืม
ตลาดต้องการ
อืม
ถ้าเป็นใหญ่กว่านี้ก็ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็ไม่ได้แต่มันใหญ่ไป
อื ม
แต่รุ่นนี้
อย่างที่พ่อบอกเมื่อกี้คือปลูกสามสิบห้าวันเก็บได้สามสิบห้าวันคือตั้งแต่ผลผลิตครั้งแรกปุ๊บก็นับหนึ่งเลยใช่ไหม
อ่านับหนึ่งเลย
อ๋อก็เก็บได้เลยนับไปเลยสามสิบห้าวัน
สาม เออสามห้าวันก็เก็บเก็บได้จะเก็บทุกวัน
เก็บได้ทุกวัน
เออเก็บได้ทุกวัน
แล้วแตงกวาเนี่ยมันเก็บช่วงไหนดีสุด
ก็เก็บช่วงเช้าอ่ะมีแต่ช่วงเช้าช่วงเช้าแล้วผลจะสวยแล้วมันไอ้หน้ามันเหมือนตอนเที่ยงตอนเที่ยงแล้วมันจะเหี่ยว
อืมมันมันจะไม่สวยเนาะ
มันจะ น้ำหนักน้ำหนักจะนิดหนึ่ง
หายไปอีก
หายไปอีก
อื
แต่ช่วงนี้เราเก็บ
มอันนี้เทคนิคเลยนะ
ช่วงเช้าอ่า
เทคนิคการเก็บเลยการเก็บขาย
เก็บทุกวัน
เนาะได้ตังค์เร็ว
เออได้ตังค์เร็วด้วย
สามสิบห้าวันเราเก็บเนาะ
อ่าสามห้าวันเราเก็บเราก็เก็บทุกวันปลูกสามห้าวันแล้วก็เก็บสามห้าวัน
แต่เขา
รายได้เราก็สามห้าวัน
เหรอแล้วเขาก็มีคนมารับทุกวันไหมหรือว่า
มีคนมารับทุกวัน
อ่ะไหนๆพ่อสอนผมจนหมดแล้ว ไอ้ที่เนี้ยผมขอนะ
โอเค
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับพ่อ
ครับ ครับผม
ครับผม ก็วันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากครับที่พามาสอนวิธีการตั้งแต่เลือกเม็ดพันธุ์
ครับผม
การปลูกดูแลรักษาแตงกวายังไงแบบไหนเมื่อกี้ผมแอบเห็นว่า เอฟอร์พ่อหมดแล้ว ผมมีของมาเติมให้พ่อนี่ครับ
ครับ
เออันดับแรกคือ เอฟอร์ แกมมาทู ที่พ่อชอบใช้ก่อนนะครับและอันนี้ ซี โฟร์ นะครับกับเสื้อ ให้พ่อ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ถือถือหมดไหมไม่หมดผมช่วยถือก่อนทีนี้ผมอยากให้พ่อให้คะแนนหน่อยว่า เอฟอร์ เนี่ยหนึ่งถึงสิบเนี่ยพ่อให้กี่คะแนน
เอฟอร์สเนี่ยผมให้เป็นสิบเลยครับ
ให้เต็มสิบเลยครับ
ให้เต็มสิบก็ทั้งดกลูกสวยออกดอกออกแขนงเต็มไปหมดเลยต้นสมบูรณ์ลูกก็สวย ได้ตามที่ต้องการของตลาดได้ผลดีจริงๆเอฟอร์สเนี่ยได้เลยลูกมันจะดกและทั้งสวย
ก็เลยแนะนำเพื่อนๆเกษตรกรเนาะ
แนะนำเพื่อนเกษตรกรใช้ได้เลย
ครับผมโอเคเขาขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณนะครับ
ครับผม